เคลียร์ขยะกันหน่อยกับเสี่ยโบ้ เสี่ยโบ้จัดให้นะครับ รถใหม่ SK 75 ครับ เอารถใหม่มาเล่นขยะครับ เสี่ยโบ้ว่า โอ้ย โอ้ย บ่จักหม่องตั๊วนี่ ฟ้าวตักให้มันแล้วสองเที่ยวนั่น เถ้าแก่ใหญ่เอ้ย ทั้งเหม็นครับ ทั้งเหม็น ทั้งไง ทั้งฮ้อน รถใหม่ครับ นิ่ม นิ่มดีครับขนาด เถ้าแก่ขับเองครับ เสี่ยโบ้ครับ แห่งขามใหญ่คาแคครับผม เถ้าแก่ใหญ่สุดหล่อ ใจดี สปอร์ตสตัฟ แต่ว่าเฮ็ดไงเอาพุโล โอ้ย รถใหม่เขาเปื้อนเบิดหัวหน้าเอ้ย เอา ซื้อสดดอก เฮ็ดเอาโลด แน่ หน้าคือบาดอะหัวหน้า อย่าทำเล่นนะครับ อย่าทำเล่น เอาไปเทบักไกลหนึ่งครับ เสี่ยโบ้ผู้มีหน้าตาอันหล่อเหลาเอาการนะครับ ขับเองเลยว่าซั่น บ่ถืกใจจักรายว่าซั่น ลูกน้องว่าซั่น รอเองเลย ขับเอง แก่มาเองครับ เอาให้เบิดเด้อเจ้านาย กองนี่ เคลียร์ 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 อีกสองเที่ยวค่ำพอดี งานรายวันครับ บ่ต้องเร่ง ไม่ต้องจ้าว ไม่ต้องจ้าว มื้อที่สองของการทำงานครับ รถใหม่ สั่งตรงมาจากกรุงเทพฯ เลยว่าซั่น บืนบืนจึก บืนบืนจึก นี่ นี่ เอาให้มันเบิดเจ้านาย ขี้คร้านดกมา ขุดหลุมให้เขาเลยเถ้าแก่ข้อย เฮ็ด 3,000 โบกไปเลยบาด เอา เฮ็ดเอาลูกพี่ เฮ็ดเอา เอาให้เต็มที่ไปเลย งานเหมือนงานเรานะลูกพี่นะ โอ้ เพิ่นสิกะแบ่งเป็นสองเที่ยวบ่เดี๋ยวนี้ น้อยๆ ก็สิแบ่งบ่ซั่นเดี๋ยวนี้ โอ้ย สิเอามันเบิดก็บ่เบิด เอาอีกเที่ยวหนึ่งก็เอา เอาเบิดบ่ บ่อยากบอกเลยว่ามันไง มันไงอีหลีครับ ไงแบบอีหลีเอาเหรอ ไงแบบบ่บรรยะบรรยัง บ่เบิดครับ บ่เบิด